ว้าว
ว้าว สวัสดีครับ สบายดีเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดี มื้อนี้มากับบ่าวโบเด้อมื้อนี้เด้อ
สบายดี FC บ่าวไก่ บ่าวไก่เอ๋ย เบิ่งถนนทางด้านหน้าบ่าวไก่เป็นเช่นใดเจ้าไก่
โอ้ย พี่น้องเอ๋ย สมายิ่งใหญ่อลังการอีหลีพี่น้องเอ๋ย นี่คือถนนหมายเลข 2 เนาะ
แม่นแล้วบ่าวไก่มิตรภาพนั่นเอง
หมายเลข 2 ถนนมิตรภาพ บ่าวไก่จะมุ่งหน้าไปจังหวัดอุดรธานี อุนีธานอน
บ่ อาจจะบ่ถึงอุดร
อาจจะบ่ถึงอุดร
กุมภวาปีพี่น้อง
โอ้
บ่าวไก่เห็นแล้วเป็นจังได๋ถนนเมืองไทยนี่
เจริญหูเจริญตาอีหลีพี่น้องเอ๋ย ยิ่งใหญ่อลังการ
ยิ่งใหญ่อลังการ
สุดยอดพี่น้องเอ๋ย สุดยอดถนนหนทาง
ถนนต่างจังหวัด
แม่นแล้วพี่น้องเอ๋ย ขนาดถนนต่างจังหวัดเด้อพี่น้องเอ๋ย จักสิว่ามีจักเลนพี่น้องเอ๋ย มีสะพานลอย มีสะพานลอยฟ้าอีกพี่น้องเอ๋ย อยู่ต่างจังหวัด บ่ว่าแต่ในกรุงเทพเนาะ อยู่ต่างจังหวัดก็มีคือกัน เพิ่นสิสร้างให้คล้ายๆกันเนาะพี่น้องเนาะ
ต้องไปลงไปสัมผัสบ่าวไก่ เดี๋ยวบ่าวจะจอดรถแล้วให้บ่าวไก่ลงไปสัมผัสกับภาพบรรยากาศของถนนหนทางเมืองไทย
แม่นๆ แม่นแล้ว
นี่คือถนนต่างจังหวัด
ประเทศไทยเด้อ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ๋ย มีหลายเลนอีหลีพี่น้องเอ๋ย
สุดยอด ไป ไป เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนบ่าวไก่
ไป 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 ไป
ภาพบรรยากาศมุมสูงๆนะ
ไป ไป ลองขึ้นไปภาพบรรยากาศมุมสูงๆเบิ่งพี่น้องเอ๋ย
เอาไป
ไป ไป สวัสดีครับ สวัสดีอีกทีหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน ตอนนี้บ่าวไก่ยืนอยู่บนถนนมิตรภาพ หรือว่าถนนหมายเลข 2 นั่นเองพี่น้องเอ๋ย ด้านหลังบ่าวไก่สิเป็นทางด่วนเด้อพี่น้องเด้อ เป็นทางด่วน ป๊าดโธ่พี่น้องเอ๋ย ทางนั้นสิมุ่งหน้ามาจากกรุงเทพมหานครเนาะ เพื่อสิมุ่งหน้าไปจังหวัด ไปภาคอีสานของประเทศไทยพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย ถนนเส้นนี้บอกเลยว่ายิ่งใหญ่อลังการอีหลีพี่น้องเอ๋ย ถนนต่างจังหวัดของประเทศไทยพี่น้อง จักสิว่าจักเลนพี่น้องเอ๋ย บ่าวไก่สิพาไปสัมผัสเบิ่งมุมสูงๆด้านบนเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งภาพถนนหนทางมุมสูงพี่น้อง ไป ไปกับบ่าวไก่เลยพี่น้อง ว้าว พี่น้องเอ๋ย ฝั่งซ้ายมือของบ่าวไก่เด้อ เป็นถนนที่แล่นรถจะแล่นเข้ากรุงเทพมหานครพี่น้องเอ๋ย ป๊าดโธ่ ฝั่งขวามือของบ่าวไก่สิเป็นรถที่สิแล่นมาจากกรุงเทพมหานคร ไปสู่จังหวัดโคราช หรือว่านครราชสีมานั่นเอง มุมไกลๆพี่น้อง พี่น้องเห็นไกลๆพี่น้อง สิเป็นทางด่วนเด้อพี่น้องเด้อ เป็นทางด่วน พู้นพี่น้องเอ๋ย แยกออกทางนั้นสิเป็นอำเภอปักธงชัยพี่น้องเอ๋ย โอ้ พี่น้องเอ๋ย ถนนหนทาง จักสิว่าจักเลน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเลนพี่น้องเอ๋ย ป๊าดโธ่ ถนนต่างจังหวัดของประเทศไทยเด้อพี่น้องเอ๋ย โอ้ นี่พี่น้องเอ๋ย รถแล่นมุ่งหน้าไปสู่ ออกสู่ต่างจังหวัดเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือถนนหมายเลข 2 หรือถนนมิตรภาพของประเทศไทยนั่นเองพี่น้องเอ๋ย สุดยิ่งใหญ่อลังการพี่น้องเอ๋ย มามุมนี้พี่น้อง มามุมนี้ นี่ລົດຊິມຸ່ງໜ້າໄປສູ່จังหวัดนครราชสีมาพี่น้องเอ้ย ປາດໂທ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ถนนหนทางยาวสุดสายหูสายตา มื้อนี้บ่ได้มาผู้เดียวเด้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวโบพามาได้ มื้อนี้มากับบ่าวโบโซลาเสียงแคนลาวพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC บ่าวไก่ มื้อนี้มีความดีใจหลายพี่น้อง อยากพาบ่าวไก่มาสัมผัส แล้วก็เห็นภาพบรรยากาศอีกมุมหนึ่งพี่น้อง อีกจุดๆหนึ่งของถนนเมืองไทยในเขตพื้นที่ต่างจังหวัดนั่นเองพี่น้อง บ่าวไก่เห็นแล้วเป็นเขตจังได๋พี่น้อง ทางนี้เป็นถนนที่มุ่งหน้ามาจาก เอาง่ายๆพี่น้อง คือว่ามาจากเขื่อนลำตะคอง เขื่อนสีคิ้ว หรือว่ามาจากสระบุรีพี่น้อง แล้วก็จะเห็นแยกต่างๆที่บ่าวไก่สัมผัสเห็น
แม่นพี่น้องเอ้ย เป็นภาพที่สวยงาม เป็นภาพที่สวยงามอีหลีพี่น้องเอ้ย ภาพมุมนี้พี่น้องเอ้ย
จังซี่บ่าวไก่ วินาทีแรกที่บ่าวไก่ได้เห็น บ่าวไก่คิดจังได๋เมื่อได้เห็นถนนมุมนี้ของเมืองไทย
ປາດໂທ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄິດແບບຄາດບໍ່ເຖິງວ່າເພິ່ນຊິສ້າງໄດ້ແບບສຸດຍິ່ງໃຫຍ່ອະລັງການຂະໜາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ໂຫ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ບ່າວໄກ່ກໍຊິ ເລື່ອງຖະໜົນບ່າວໄກ່ອາດຊິບັນຍາຍບໍ່ຖືກເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຊິໃຫ້ບ່າວໂບບັນຍາຍໃຫ້ກໍແລ້ວກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າຖະໜົນເສັ້ນນີ້ໄປສິ້ນສຸດຢູ່ໃສ ເລີ່ມຈາກໃສພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍາວຈັກກິໂລແມັດ ບ່າວໄກ່ກໍບໍ່ຮູ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຮູ້ຈັກຫຍັງເລີຍ. ດຽວໃຫ້ບ່າວໂບລາວອະທິບາຍໃຫ້ເນາະ ບ່າວໄກ່ຊິສອບຖາມບ່າວໂບເນາະ.
ເອົ້າ ບ່າວໄກ່ຢາກຮູ້ອີ່ຫຍັງວ່າມາ.
ຖະໜົນໝາຍເລກ 2 ນີ້ ເລີ່ມຕົ້ນຈາກໃສ?
ກໍຖືວ່າຖະໜົນໝາຍເລກ 2 ນະບ່າວໄກ່ ເປັນຖະໜົນມິດຕະພາບ ເປັນຖະໜົນສາຍຫຼັກເລີຍຂອງປະເທດໄທ ເປັນທາງຫຼວງແຜ່ນດິນຂອງປະເທດໄທນະ. ຖະໜົນໝາຍເລກ 2 ນີ້ເລີ່ມຕົ້ນຈາກຖະໜົນມິດຕະພາບໝາຍເລກ 2 ເລີ່ມຈາກຈຸດຕັດຕົງອຳເພີເມືອງສະລະບູລີ ຕົງຖະໜົນໝາຍເລກ 1 ນະ ຕົງຄ້າຍທະຫານ ເລກສັກຢ່າງແຫຼະບ່າວໄກ່ ຈຸດກິໂລແມັດທີ 0 ເລີຍ ແລະຈະໄປສິ້ນສຸດຢູ່ທີ່ດ່ານພົມແດນຈັງຫວັດໜອງຄາຍ.
ໂອ້
ຈຸດສິ້ນສຸດ.
ວ່າຍາວໄກເສຍເຫຼືອເກີນ
ຍາວໄກເສຍເຫຼືອເກີນ ບ່າວໄກ່ເບິ່ງເອົາ ໂຟກັສໄປທີ່ຖະໜົນກໍແລ້ວກັນ.
ແຕ່ວ່າເພິ່ນຊິແຍກເລນ ແຍກເລນອອກໃຫ້ເຫັນຊັດເຈນເນາະ. ເລນນອກກໍຈະມີຢູ່ຝັ່ງຊ້າຍ ຝັ່ງຂວາມືຂອງບ່າວໄກ່ຈະມີສອງເລນ ແລ້ວກໍຝັ່ງອີກ ຖັດອອກມາອີກຈະມີສອງເລນ. ເພິ່ນຄືແຍກແບບຊ່ອງຈະລາຈອນໄວ້ແບບລົງຕົວເນາະ ລົງຕົວ.
ແລ້ວມັນຈັກເລນລະເຈົ້າວ່ານະ?
ສອງ ຝັ່ງນັ້ນສາມເລນ 10 ເລນພີ່ນ້ອງ. ປາດໂທ້
10 ເລນ
ຖະໜົນຕ່າງຈັງຫວັດເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ 10 ເລນພີ່ນ້ອງ.
ປານນັ້ນບໍ່?
ໂອ້ ສຸດຍອດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ປາດ ບ່າວໄກ່ເອີຍ ບ່າວໄກ່
ແນມເຫັນແຕ່ໄກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພາບມຸມທຳມະຊາດ ພາບມຸມສູງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖືວ່າສວຍ ຖືວ່າຍິ່ງໃຫຍ່ອະລັງການເສຍເຫຼືອເກີນພີ່ນ້ອງ.
ວ້າ ໄດ້ສຳຜັດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ມາເຫັນກັບຫູກັບຕາ. ຜູ້ໃດວ່າປະເທດໄທມີແຕ່ສະລັມ ໃຜວ່າປະເທດໄທມີແຕ່ສະລັม ໃຫ້ມາເບິ່ງເອົາເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫ້ມາເປີດໂລກໃໝ່ ໃຫ້ມາລອງສຳຜັດສິ່ງໃໝ່ໆ. ຢ່າງບ່າວໄກ່ນີ້ໄດ້ສຳຜັດກັບບ່າວໄກ່ເອງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ເห็ນກັບຕາບ່າວໄກ່ແລ້ວ. ໃຜເວົ້າຈັ່ງໃດບ່າວໄກ່ກໍບໍ່ເຊື່ອພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າເມືອງໄທບໍ່ຈະເລີນ. ໃຫ້ເຈົ້າມາເບິ່ງ ຂະໜາດຖະໜົນຕ່າງຈັງຫວັດຂອງປະເທດໄທຍັງຂະໜາດນີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວເຈົ້າວ່າປະເທດໄທບໍ່ຈະເລີນ ໃຫ້ເຈົ້າໄປປັບຄວາມຄິດໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ແຫຼະຄວາມຈະເລີນອັນແທ້ຈິງພີ່ນ້ອງເອີຍ ການພັດທະນາ ຖະໜົນຫົນທາງສະດວກສະບາຍທຸກສາຍ ບໍ່ມີໝ່ອງໃດຊິເປັນຫຼຸມເປັນບໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນປັບປຸງໃໝ່ຕະຫຼອດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ສຸດຍອດເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແຫຼະ ຖະໜົນຫົນທາງດີ ການຂົນສົ່ງກະດີ ສະດວກໄວທັນໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຖະໜົນຫົນທາງແລ່ນແຍກເລນກັນຊັດເຈນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ຝັ່ງນີ້ພີ່ນ້ອງ ຝັ່ງນີ້ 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 ແລ່ນອອກມາຈາກໂຄລາດ ຫຼືມາແຕ່ພາກອີສານຂອງປະເທດໄທ ແລ້ວກໍມຸ່ງໜ້າເຂົ້າສູ່ກຸງເທບມະຫານະຄອນ ຫຼືວ່າມຸ່ງໜ້າເຂົ້າໄປສູ່
ສະລະບູລີ. ໂອ້ ບ່າວໄກ່ເກັ່ງເດ້ ບ່າວໄກ່.
ຈຳເອົາ ຈຳເອົາ ສະລະບູລີເນາະ ບາງປະອິນ ໄປໄດ້.
ບັດນີ້ບ່າວໄກ່ແລ້ວເຫັນຖະໜົນຫົนทางແລ້ວ ບ່າວໄກ່ເຫັນຄວາມຮູ້ສຶກຂອງຕົວເອງເມື່ອໄດ້ເຫັນແລ້ວເປັນຈັ່ງໃດ?
ຕື່ນເຕັ້ນ.
ຕື່ນເຕັ້ນ.
ຕື່ນເຕັ້ນຕະຫຼອດ.
ອວຍໄທບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ອວຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອວຍແປວ່າຈັ່ງໃດ?
ອວຍແປວ່າຈັ່ງໃດ?
ຊື່ນຊົມ. ເອົາ ກໍແສດງວ່າອວຍ.
ຍ້ອງຍໍ.
ຍ້ອງຍໍ. ກໍຍອມຮັບວ່າອວຍ.
ກໍຍ້ອງຍໍອີ່ຫຼີ ກໍຍອມຮັບ ຍອມຮັບວ່າອວຍອີ່ຫຼີ ເພາະວ່າຜູ້ເພິ່ນສ້າງໄດ້ຄຸນນະພາບອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ຄຸນນະພາບ ແລະ ໄດ້ມາດຕະຖານທຸກເສັ້ນທາງ. ນີ້ແຫຼະຄືເສັ້ນທາງຂອງປະເທດໄທ. ເບິ່ງຕິລະ ໄດ້ມາດຕະຖານໝ່ອງໃດພີ່ນ້ອງ. ເລນນອກກໍສາມາດແລ່ນອອກແຍກເລນກັນຊັດເຈນ. ນີ້ກໍເລນໜຶ່ງ ອັນນີ້ກໍອີກເລນໜຶ່ງ ອັນນີ້ກໍອີກເລນໜຶ່ງ ອັນນີ້ອີກເລນໜຶ່ງ. ມີປ້າຍບອກທາງຊັດເຈນ ຄວາມສະຫວ່າງ ຍາມພົບຄ່ຳກາງຄືນ ມີໂຄມໄຟສ່ອງແສງສະຫວ່າງເພື່ອການເດີນລົດ ເພື່ອການຂັບຂີ່ໃຫ້ປອດໄພທຸກເສັ້ນທາງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ແຫຼະຄືຖະໜົນປະເທດໄທພີ່ນ້ອງ. ບ່າວໄກ່ເປັນຫຍັງຄືມັກຖ່າຍ? ມັກຍ້ອນຄວາມຊອບສ່ວນໂຕ ແລ້ວກະຢາກເກັບພາບບັນຍາກາດໄວ້ເປັນທີ່ລະລຶກ ແລ້ວກະຢາກໃຫ້ທາງບ້ານບ່າວໄກ່ ຫຼືວ່າຜູ້ທີ່ບໍ່ທັນໄດ້ເຄີຍມາ ຜູ້ບໍ່ທັນໄດ້ມີໂອກາດທີ່ໄດ້ມາ ມາໄດ້ຮຽນຮູ້ໄປກັບບ່າວໄກ່ ໄດ້ເບິ່ງແນວທາງ ເປັນແນວທາງໃຫ້ຄົນທີ່ບໍ່ເຄີຍເຂົ້າມາໃນປະເທດເມືອງໄທ ໄດ້ເບິ່ງ ໄດ້ເຫັນ ໄດ້ຊົມນຳບ່າວໄກ່ເນາະ. ຈາກທີ່ບ່າວໄກ່ໄດ້ເຫັນຜູ້ດຽວ ກໍຢາກໃຫ້ຜູ້ຄົນຫຼາຍໆຄົນໄດ້ເຫັນນຳບ່າວໄກ່ຄືກັນວ່າ ເມືອງໄທເພິ່ນໄປຮອດໃສແລ້ວ ເພິ່ນສ້າງໄດ້ຈັ່ງໃດ ເພິ່ນເຮັດໄດ້ແນວໃດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ແຫຼະຄືຄວາມຄິດຂອງບ່າວໄກ່. ມາເບິ່ງຝັ່ງນີ້ຕໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝັ່ງນີ້ຕໍ່. ໂອ້ໂຫ ນີ້ຝັ່ງນີ້ ป๊าด เกินคำบรรยายพี่น้อง เกินคำบรรยายอีหลี จะแม่นเจริญหูเจริญตา นี่บ่าวไก่กะผ่านมาตลอด บ่าวไก่ผ่านมาสองเทื่อสามเทื่อ สองเทื่อนี้เนาะ สองเทื่อนี้ก็ยังอยากเก็บภาพบรรยากาศไว้คือเก่าพี่น้อง ภาพที่ไว้เป็นที่ระลึก เป็นภาพความทรงจำอันทรงคุณค่าของบ่าวไก่ก็ได้ ในครั้งหนึ่งของชีวิตที่ได้มาเห็น ได้มาชมประเทศไทยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ไผเห็นแล้วก็สิคิดคือบ่าวไก่ว่า ป๊าด เพิ่นสร้างได้แนวใด เพิ่นเฮ็ดได้แนวใด เพิ่นเอาเงินในไสมาสร้าง นี่คือเงินจากภาษีของประชาชนทั้งประเทศเด้อพี่น้องเอ้ย เงินภาษีของประชาชนนั่นนี่พี่น้อง เพิ่นสร้างขึ้นมานี่พี่น้องเอ้ย แล้วก็เพิ่นสิมีงบส่วนกลางของกรมทางหลวงเพิ่นมาสร้าง นี่แหละบ่าวไก่ถือว่าไปสอบ ถือว่าเรียนรู้ไปกับตัวเองว่าศึกษาความรู้ไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ก็เรื่องภาพถนนทางบ่าวไก่ก็ยังบ่ทันได้เก่งเท่าใดเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ออนซอนหลาย อิ่มหลาย อิ่มหู อิ่มตา อิ่มใจ ประทับใจหลายพี่น้องเอ้ย เอ้า สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวไก่ก็สิขออวยขอลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวถ่ายไปเหิงเดี๋ยวสิแก่ลากเวลายาวไปเหิง บ่าวไก่ก็ต้องเดินทางต่อพี่น้องเอ้ย เดินทางไปจังหวัดอุดรธานีต่อพี่น้องเอ้ย เพื่อจะไปทำการทำงาน เอา สำหรับคลิปนี้บ่าวไก่ขอฝากคลิปนี้เด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังแรงใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวไก่ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวไก่สู้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ของบ่าวไก่ สนับสนุนบ่าวไก่โดยบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวไก่ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ สบายดี